ไม่พูดเยอะเลยบางคนมัวแต่ใช้ของแพงผมบอกเลยคุณภาพของผมดีกว่าของแพง ดีกว่าของแพง อยากทำให้ทุกคนได้ใช้ของถูกและของดี อะไรที่ผมบอกดีก็คือดีจริงๆครับ อะไรที่ไม่แน่ใจผมก็จะบอกว่าไม่แน่ใจ ไปเร็วๆกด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 เข่าดีขึ้นยังยังเลย ทุกคนไปกดให้กำลังใจเข่าหน่อยเดี๋ยวเดินให้ดูเดินให้ดู เดินได้แค่นี้ แล้วก็นั่งนั่งไม่ได้ ถ้านั่งนั่งได้แต่ว่างอไม่ไหว ก็เลยต้องขออนุญาตนั่งบน เคาน์เตอร์นะ เร็วอุดหนุนหน่อย เร็วอุดหนุนก็เร็ว เชอเอมเขาจะไป เชอเอมเขาจะไป เขาขออนุญาตไป สระบุรี เขาบอกเขาอยู่อยากใกล้ชิดวีนาเยอะๆเขาว่างี้นะ ก็เลยมาเร็วหน่อย มาขึ้นเครื่องเร็ว เพราะว่ารู้ว่าตัวเองเดินช้าแต่ไม่อยากนั่งรถเข็น เกาอะครับเกา เกาแล้วมันรุนแรงนิดนึงแค่นี้ แล้วพอเอิญว่ามาพออักเสบปั๊บ อักเสบปั๊บเนี่ย มันก็ไปกันใหญ่ วันนี้ไปดูดน้ำที่อักเสบออก เพื่อให้ลดระดับลงนิดนึง อุ้ยเร็วทุกคนไปกดกันดิ ไม่เอาเหรอ แอดมินอยู่ไหมแอดมินอยู่ไหมนี่คือที่สุดแล้วนะทุกคนไปกดก่อนเร็ว ไปกดก่อนเร็ว เร็วเร็วซื้อสามแถมหนึ่งเร็ว เอ็มกับวีนาจะมีงานร่วมกันไหมก็รอดูอนาคตครับตอนนี้ก็ ค่อยๆไป ค่อยๆทยอยไปแต่ละเรื่องแต่ละราวนะทุกคนนะ อุ้ยไม่มีใครอุดหนุนเลย งดไวน์แล้วนะครับไม่ได้ดื่มครับ กินน้ำ น้ำดื่ม ขอบคุณนะครับ หายไวๆขอบคุณนะครับ มะม่วงเอมขายดีไหมก็นั่นน่ะสิ ตัวเอมก็ไม่ขึ้นขายอ่ะ เร็วๆเดี๋ยวให้วีนาช่วยขายละกัน ให้วีนาช่วยขาย โอเคไหมทุกคน ขอบคุณครับคุณเอเจ เนี่ยออกจากที่นี่คนเดียว เร็วทุกคนกดก่อนเร็วจะหมดละ เหลือห้าชุดใครจะเอาเร็ว เร็วเร็วเร็วเหลือห้าชุด เร็วทุกคน มีคนดูแลไหมมีอยู่ที่นู่นครับ มีมีมีทีมไปบ้างแล้ว แล้วทุกคน เดี๋ยวขึ้นเครื่องก็กะว่านอนเลยอะ นอนเลยทุกคน ว่าจะหายขาดได้ไหม ผมรู้สึกมันเป็นปีละครั้งนะ เร็วทุกคน ไม่ไม่กดแล้วใช่ไหมโอเคไม่กดแล้วเราก็ไม่ให้แล้ว เอาเอาหมูฝอยไปให้หมดไป หมูฝอยไปไปทุกคน ให้ร้อยแปดสิบบาทซื้อเลย หมูฝอยซื้อไปเลย ลดราคา โคตรถูกเลยไป อร่อยมาก ไปมิลานครับ ขอบคุณนะครับ เราเป็นว่าเดินทางไปไหนไปมิลานครับ ทุกคนไปเอาหมูฝอยกันเร็ว ทุกคนไปเอาหมูฝอยหน่อยเร็ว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  หมูฝอยหน่อยเร็วทุกคนเร็ว พี่แชมป์ไปด้วยไหมไม่ได้ไปครับเดี๋ยวพี่แชมป์ไปอเมริกาด้วย ไม่ได้ไปครับไปอเมริกาวันที่สิบ ก็มีพี่แชมป์ไปพี่โจไปพี่เมย์ไป พี่ณวัฒน์ไปแล้วก็น้องสามคน คนไปเอาหมูฝอยก็เร็ว ทุกคนไม่เอาจริงหรอ ทุกคนไม่เอาเซรั่มสวิสจริงๆหรอ ผมเหลืออีกห้าชุดป่ะ ใครซื้อเซรั่มสวิสตอนนี้สามขวดสองร้อยสิบเก้าแต่ผมจะให้สี่ขวด แต่ผมจะให้สี่ขวดเร็ว ผมจะให้สี่ขวด เร็ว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  แต่ผมจะให้สี่ขวด เนี่ยครับไปวันนี้เนี่ย เร็ว ขึ้นเครื่องกี่โมงเที่ยงคืน ทุกคนเร็วๆไปไปกดตอนเร็ว เร็วใครอยาก complimentary เร็ว ใครอยาก support ใครอยากให้รางวัลไปกดตะกร้าเอา เอาเซรั่มไป เซรั่มสวิสปังสุด หน้าใส สะอาดกิ๊กเลยสวยเลย เร็วทุกคนไปกดเร็ว ไปกดเร็วไปกดเร็ว เร็ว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  เร็ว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  สวัสดีครับ <coughs> คนเร็วๆ ว้าวน้องแตงกวามาแล้วสละสะแก้ว คุยเร็วทุกคนไม่ฮอตเลยวันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยคนดู ไม่ช้อปปิ้งเลยไม่ช้อปปิ้งเลย หนังข้างบ้าน ร้อยล้าน แค่เอื้อมบอสอ่าหวังว่าอย่างนั้น โอ้โหไม่มีใครอุดหนุนเลยอ่ะ เช็ดกระจก อ่ะชัดมา อ้าวตายละ ชัดไหม ทุกคนรีบไปอุดหนุนมาเร็ว ขอรางวัลหน่อยเร็วทุกคน ทุกคนขอรางวัลก่อน กินยาจนมึนหัว อะไรอ่ะเจ็บเข่าใช่เจ็บเข่าต้องต้องนั่งบนสตูอะงอไม่ได้ ได้สี่ขวดครับซื้อตอนนี้ได้สี่ขวดเลยแต่ว่ากดตอนนี้นะ กดเลยครับราคานี้ได้สี่ขวดนะย้ำอีกทีหนึ่งนะ ปักหมุดไว้บนหน้าจอแล้ว ทุกคนไปกดเร็ว ปักหมุดไว้บนหน้าจอแล้วเร็วทุกคน ปักหมุดไว้บนหน้าจอแล้วให้อีกสิบชุดได้สี่ขวด ได้สี่ขวดจริงๆ ได้สี่ขวดจริงๆไม่โก ไม่โกหก พักผ่อนเยอะๆเดี๋ยวจะนอนบนเครื่อง <coughs> เดี๋ยวจะนอนบนเครื่องนะทุกคน เร็ว ซีรีส์แกรนติดอันทำติดอันดับใน YouTube ขอบคุณครับ เร็วทุกคน เร็วทุกคนเร็วทุกคนเร็ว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  เร็ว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  โอ้ยไม่มีใครเอาเลย โอ้ยหน่อยมากเลยอ่ะอีกสามชุด ซื้อสามได้อีกหนึ่งเป็นสี่ เร็วใครไม่กดตอนนี้ลงแล้วนะ ลงแล้วนะลงแล้ว ลงแล้ว ทุกคนอยากกินผลไม้กินได้ปะ หนังข้างบ้านคนรอดูข้างบ้านเป็นหนังคุณภาพนะ ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเนี่ย ทั้ง เราจะเดินไปเอาของด้วยกัน ทุกคน เราจะเดินไปด้วย ด้วยอารมณ์เบาๆ เร็ว เดินช้าๆนะอย่าวู่วามอย่าวู่วาม ขนมยี่ห้ออะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรของการบินไทยโดยเฉพาะ
การบินไทย
อ๋อโอเค เออ ทุกคน กระโผกกระเพกมาก กินชีสหน่อยนะทุกคน กระโผกกระเพก อืม อืม นี่รอแป๊บหนึ่งนะ ขอไปกดตะกร้าก่อน เดินช้าๆเดินช้าๆ เดินเหมือน เร็วทุกคน ทุกคนเลย ขอบคุณครับหายเออมา คนละออเดอร์ทุกคน ถ้าใครซื้อเซรั่มสวิตตอนนี้ ราคาสองร้อยสิบเก้าบาทจะได้แถมไปอีกหนึ่งเป็นสี่ขวด แล้วทุกคน ไปหามาวันนี้โรงพยาบาลกรุงเทพ คนมากดแล้ว ดูดีเป็นนางเอก นางเอกอะไรครับ นางเอกอะไรครับ เออครับ ไปต่างประเทศครับ เกาดีขึ้นมา คงส่ง กินยาจนเวียนหัว ทุกคนไปกดตะกร้าหน่อยเร็วเป็นกำลังใจ ว่าคนเล่นละครมา มีคนติดต่อ อยู่บ้างนะสมัยยี่สิบกว่าสามสิบ สี่สิบ <laughs> แต่ไม่ชอบเล่น ไม่ชอบเล่นละคร ไม่ชอบเล่นหนัง ทุกคน กลัวล้ม จะระวังจะระวัง หมูฝอยอร่อยมากเร็ววันนี้เหลือร้อยแปดสิบ ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะ ไปไม่ซื้ออดแล้วนะ อืม ฝากหุ่นให้ครั้งหนึ่ง โอกาสสุดท้ายแล้วนะที่จะได้ ราคานี้ผมแถมให้อีกหนึ่งขวดเป็นสี่ขวดไปกด เร็ว เร็ว ใครไม่ทันอดแล้วนะ เร็ว ไปกดก่อนไปคนเดียวครับ เร็วทุกคน ไปกดหมูฝอยยัง ร้อยแปดสิบบาทเองไปกดเถอะ เร็ว อิตาลีหนาวไหมก็ประมาณสิบแปดครับยี่สิบ เดินทางกี่ชั่วโมงบินตรงนะครับสิบสองครับขอบคุณครับ เร็วรีบไปกดก่อน รีบไปกดก่อนเร็ว ไปไม่กี่วันครับ ไปไม่กี่วัน ประมาณแต่อาทิตย์เดียว ว่ามีงานที่กรุงเทพแล้วต้องไปอเมริกาต่อ ไปทำงานครับเร็ว อ่ะหมูหมูหมูฝอยเร็วหมูฝอย หมูฝอยทุกคน ทุกคนหมูฝอย ชีวิตมีแต่การเดินทาง ดวงเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก ทุกคนไปกดน้ำพริกให้หน่อย อุดหนุนหน่อยเร็ว อ่ะออเดอร์สุดท้ายก็ได้มา ออเดอร์สุดท้ายก็ได้ ไปหาหมอมาแล้ววันนี้ ออเดอร์สุดท้ายก็ได้มา หมอให้ยามาเต็มเลย โรงพยาบาลกรุงเทพ อืม เร็วทุกคนห้าทุ่มแล้วนะ ห้าทุ่มแล้วนะทุกคน ห้าทุ่มแล้วนะไม่มีใครรักกันเราเลย ยากินแล้วมันผะอืดผะอม ยากินแล้วง่วงด้วยผะอืดผะอมด้วย ไม่เจริญอาหารด้วย ใช่ครับไปอิตาลีทุกคนเร็วกดตะกร้าให้หน่อย ได้ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เขายังจิ้นกันอยู่ เร็วทุกคนหมดเวลาแล้วมา มันจะลงแล้วทุกคน จะลงแล้วจะลง เร็ว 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 ขอให้บอสหายไวๆนะคะคุณวีขอบคุณนะครับ บอสดูเหมือนเหนื่อย ใช่เจ็บขา ปัญหาคือเจ็บขา จะสั่งให้กลุ่มปิด ปัญหาคือเจ็บขา ปัญหาคือเจ็บขาอย่างแรง หมอว่าเป็นเกาต์แล้วมันอักเสบ เกิดการระบม แล้วก็ แล้วก็มีน้ำ พอมันระบมมันก็เลยมีน้ำเข้ามา น้ำท่วม น้ำท่วม มันนัดไว้แล้วไงตั๋วเครื่องบินก็ซื้อแล้ว ก็ต้องไปหน่อยละกัน นะทุกคน ใช้สนับเข่าช่วยได้ได้ได้ คือตอนนี้แทบจะไม่ขยับอะไรเลยเดินน้อยมาก อยู่บ้านก็คือ เสร็จงานรีบกลับ แล้วก็ นั่งยืดขาอยู่บนเตียง นั่งเก้าอี้ก็ไม่ได้เลยนะ โอลาโอลา เร็วทุกคนใครอยากให้หายไวๆไปกดตะกร้าคนละหนึ่งเร็วนะมา เห็นออเดอร์แล้วแบบชื่นใจพลังมาจะได้หายไวๆ บอสพี่ไปสระบุรีด้วยเปล่าไปครับ เขามาขออนุญาตแล้ว ไฟไฟหน้าหน้า final ใช่ไหม final วันที่สิบแปด เนี่ย งานเต็มเลย ตอนนี้กำลังประชุมกันเรื่อง Final Miss Grand กันอยู่ เดี๋ยวส่งทีม เอ็ม ยู กลับแล้ว วันนี้วันสุดท้ายละ เดี๋ยวทีม เอ็ม ยู กลับละ เราก็คุยเรื่อง Miss Grand พบหมอบ่อยๆ ได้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 อ่ะทุกคนเร็วไปกดก่อนเร็ว ขอหนึ่งออเดอร์สุดท้าย มิสแกรนด์เดินชุดว่ายน้ำริมทะเลไหม มีครับ ไปเดินที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลครับ ไปแล้วนะทุกคน ลงไลฟ์กันนะ จะค่อยๆเดินไป gate มันเดินช้า เอ็ม ยู ไม่น่ามีควีนทวีปเลย อืม บอกแล้ว อธิบายแล้ว แต่คนเขาไม่ฟังก็ตามใจเขา คือถ้ามากกว่านี้มันจะกลายเป็นเริ่มขัดแย้ง ก็ยอมเขาละกัน ไม่นั่งวีลแชร์อายเขา จองแล้วค่ะ คือผมพยายามให้ลักษณะทุกอย่างนี้ยังมีอีกหลายเรื่องนะ ขออนุญาตไม่พูด หนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ย คือเราอยู่ในวงการมานานเราจะรู้ไง บางคนไม่ได้ทำนางงามมา มันจะไม่รู้อะไรเยอะ แต่พูดไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเขางอน งอนแล้วแบบฟาดงวงฟาดงา โอเค เราทำประคองไปแล้วกันนะ แล้วเราทำทำประคองไปก็ทำดีที่สุดในการเป็นเจ้าภาพ ก็ก็ตัดสินใจได้กันหมดนะครับ แต่บางอย่างก็ไม่ได้ ทำไมเราต้องยอมเรื่องถ่ายทอด โอ้ย ก็เราก็ต้องยอมสิครับ เพราะเขาไปขายกันแล้ว เอ้เราไม่ยอมได้ไง ถ้าเราไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมเรา เข้าใจปะไม่มีรอบชุดว่ายน้ำใครไม่มี โอ้ย ต้องใช้หลอด <coughs> ชุดว่ายน้ำมีครับ <coughs> มีทั้ง เอ็ม ยู และ เอ็ม จี ไอ ถ้าหน้ารอยย่นใช้นี้ <coughs> เร็ววันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเอ้ยวันนี้ สามขวดนะราคานี้ สองร้อยสิบเก้าแต่ผมแถมให้อีกขวดหนึ่ง เป็นสี่ขวด เร็ว เก็บตัวที่หัวหินใช่ อินเตอร์คอนครับ ปีนี้เราทำเป็นธีม ทะเลหมดเลยฮะ ทั้ง เอ็ม จี ไอ และ เอ็ม ยู <coughs> ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะ ขออนุญาตลงไลน์ละ ค่อยๆเดินไปเกตนะไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย